สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิภารัตน์ ใจมั่นค่ะ เป็นผู้ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรผู้ประกอบอาหารไทย ที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ในปีพศสองห้าหกสองค่ะ ปัจจุบันเป็นกุ๊กในร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต และเป็นวิทยากรสอนทักษะการทำอาหารไทยให้กับชาวต่างชาติค่ะ เราทำงานณจุดนี้ลูกค้าส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างชาติ พอมาทานอาหารที่ร้านก็ติดใจในรสชาติของอาหาร ก็ได้มีผู้มาติดต่อให้ไปเป็นวิทยากรสอนทักษะการทำอาหารไทย ก็ดีใจค่ะ รายได้เพิ่มขึ้น หน้าที่การงานขยับขยายขึ้น ภูมิใจในตัวเองค่ะ ก่อนที่จะเข้ารับการฝึกอบรมในสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานนี้ ก็เป็นกุ๊กมาก่อนเหมือนกัน แล้วก็ได้ไป holiday ที่ต่างประเทศ ก็เลยคิดว่าทำยังไงเราจะได้ไปทำงานต่างประเทศ ทำยังไงเราจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้น เพราะการทำงานต่างประเทศ รายได้จะเพิ่มขึ้น สองถึงสาม เท่าตัว ก็อยากมีเงินเยอะๆเพื่ออนาคต แต่เรายังขาดทักษะเราไม่มีใบรับรอง เราไม่สามารถไปทำงานต่างประเทศได้ พอกลับมาที่เมืองไทย ก็เลยมาเจอสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานบุรีรัมย์เปิดรับสมัครผู้ที่สนใจเข้ารับการฝึกอบรมในหลักสูตรต่างๆ รวมถึงหลักสูตรผู้ประกอบอาหารไทย ก็เลยตัดสินใจลง เข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรผู้ประกอบอาหารไทย เพื่อที่จะได้มีทักษะเพิ่มเติม มีใบรับรองการฝึกอบรม และมีใบรับรองการผ่านการสอบมาตรฐานระดับหนึ่งที่สามารถสมัครงานได้ง่ายขึ้น และสามารถไปทำงานต่างประเทศได้ อันนี้ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าหลังจากจบการฝึกอบรม ก็โชคดีได้มีการสอบมาตรฐานเลย ก็ได้ผ่านการสอบมาตรฐานค่ะ ได้ใบรับรอง ก็ช่วงนี้ก็จะติดสถานการณ์โควิดก็เลยไปไหนไม่ได้ แต่ก็โชคดีที่ยังมีงานทำในเมืองไทยอยู่ มีโอกาสณจุดนี้เข้ามาก็ดีใจค่ะ ขอบคุณสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานที่มอบโอกาสดีๆนี้ให้ ขอบคุณคณะอาจารย์ทุกๆท่านที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน ขอบคุณท่านผอ.ขอบคุณอาจารย์อรชรติตารำผู้ที่เป็นวิทยากรและฝึกสอนอาหารไทยให้กับเราค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอเชิญผู้ที่สนใจผู้ว่างงาน สนใจฝึกอบรมอาชีพเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับตนเอง หรือสร้างอาชีพให้กับตนเองในสาขาหลักสูตรต่างๆ ก็มีหลายหลักสูตรค่ะ ขอเชิญชวนนะคะ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ยินดีต้อนรับค่ะ